หนาวหนาว
ร้อนร้อนหนาวหนาวเหรอ
อืม
ปู่แจ้มาเล่นน้ำหลานหน่อย
อากาศไม่ดี
อากาศมันดีมันหนาวไง แต่ แต่อีสานมันหนาว แต่บ้าน ที่อยู่นี่เอ้ย ทำอะไรอะมังกร เดี๋ยวมันโดนตาปู่นั่นน่ะ
เอาไปเก็บเลยนะไป
เล่นกับปู่ดีๆ คุยกับปู่ดีๆครับ
อะไรเนี่ยกินอะไรเนี่ย มังกรชอบเหรอ
เออไม่ใช่หรอกกินไปอย่างนั้นแหละ ข้าวที่มาทอดอ่ะ <laughs>
เอา เอามาป้อนนะ
ฮะ เอ้า
เอาอาปากสิ อาปาก อร่อย กินเองเลยเว้ย
กินเอง
กินเองเลย เนี่ยอร่อยเหรอ ยายทำอร่อยเหรอ โอ้กินกินได้ดีว่ะ
กินได้
ฮะ
กินได้
หมดแล้วเหรอ
หมดแค่นี้แหละ
เนี่ยโอ้กินกันเก่งเลย เออ
ทำแต่เมื่อวานนี่ไง
เออ โอ้ย ก่อน
ปูมาเล่นน้ำ วันนี้รุ่นเล่นหวยไหมวันเนี้ย ปู ปู วันนี้เล่นหวยไหม
มีตัวไม่ยอมบอก
อะไร
ว่ามีตัวมั่งไม่ยอมบอก
ยังไม่ถูกยังไม่ซื้อเลย
เมื่อที่แล้วอ่ะเนี่ย เก้าเก้าเก้าสามหกสามมันอยู่เนี่ย
อ๋อเนี่ย เออใช่
แล้วมีตัวไหมงวดเนี่ย
ฮะ
มีตัวไหม
ไม่รู้ ยังไม่รู้เลยว่ามีหรือเปล่า
ไม่รู้จะเล่นอะไรเลย
เออ ยังงงๆอยู่
ไม่มีตัวจะเล่นเลย หมดแล้ว น่าจะถูกไม่ถูกอะเล่นเก้าสามเหรอ
เล่นเก้าสามสามเก้า แล้วก็เลขสามตัวก็เล่น
เอาไปเก็บด้วย แล้วทำไมไม่
ห้าหกสามแต่ไม่ตัดออก
แล้วทำไมไม่ตัดเอาเอาหก
ไม่ได้ตัด
เก้าเป็นหก
เลข
วันที่แล้วถามไม่บอก
เลขสามตัวก็ซื้ออยู่ ห้าหกสาม แต่ไม่ได้ตัด ตูดมันออกไง มันก็เลยไม่ถูกอ่ะซื้อ
วันแล้วถ้าหากบอกน่าจะถูกสักสามสิบบาท
ใช่
ใจว่าเพราะมันไม่ค่อยรักแล้วหวยอย่างนี้
ดวงไม่ดีก็เลยไม่ได้ หมดเนาะ
หมดแล้วเอาไปแดกห้าร้อยอ่ะ
อืม ใช่
เสียดาย
มังกรทำอะไร
ไม่มีตัว ฝันดีไหมวันเนี้ย
ฮะ
ฝันดีไหม
อ๋อฝันเห็นปลาสามตัว
วันเนี้ย
โอ้โอ้โอ้ ฝันเห็นปลาสามตัวแค่นั้นแหละ ฝันว่าซ่อนปลาสามตัวได้สามตัว
ปลา
เออได้สามตัว
ปลามันก็ ปลามันก็แปลก
วิกนี้จะซื้อหรือเปล่าไม่รู้ ฝันเห็นปลานิลสามตัวว่าไปซ่อนได้ปลานิลสามตัว แต่ไม่ ไม่ซื้อหรอก
ไม่มีตัว
เออไม่ซื้อหรอกมั้ง วิกนี้ เพราะมันมันแดกมาหลายวิกยังไง
เออเอาเอา
อ่ะอ่ะ
ขับไมโครอ่ะ
ครับเออ
เออ เออเออ
โอ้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 มังกร มังกร ใครซื้อให้น่ะ อ่ะแม่ครัวใครซื้อให้ลูก
หนูดูให้
ใครนะ
หนูดูให้
หนูซื้อให้
หนูดูให้
ไม่ ไม่ใช่ลุงเหรอ ลุงหนูไม่ใช่อ่ะ <laughs> เรียกมาดิเรียกลุง
ลุงดูให้
ลุงหนูซื้อให้
หนูดูให้
อ๋อ
มังกร
ซื้อให้มังกร
ให้มังกร
เออเก่งมากเลยมังกร
ไม่ใช่มันคือ
อะมังกือลุงหนูซื้อให้มังกือ
ให้มากู
ไหนเอามาดิรถรถดำรถดำที่ที่ อีกคันหนึ่งไปไหนเอามาดูดิ เอ๊ะ เอาเอามาดูดิเอามาดูดิ อ่า มาจอดดูเดี๋ยวแม่ถามก่อน คันนี้ใครซื้อให้
ลุงลูก
ลุงอะไรนะ
หนูดูให้
โอ้ลุงหนูซื้อให้
มังกร
โอ้ลุงหนูซื้อให้มังกร อ่ามังกรรักลุงหนูไหม รักลุงหนู
ไปแล้ว
พ่อไปไหน
แม่ไปไหน
อะไรวะ บอกปู่ที่ว่าพ่อไปไหนแม่ไปไหน หืม พ่อไปไหน บอกดิว่าพ่อไปไหนแม่ไปไหน
เดี๋ยวก่อน
อะไรเดี๋ยวก่อน
มึงติดเครื่องก่อนดิติดเครื่องก่อน อัน <laughs> อ่ะ อ่ะ อ่ะ
<laughs>
มาแล้ว
ใช่เดี๋ยวก็สงกรานต์แล้ว
อืม กุมภา พอกุมภา มีนา
มีนา
เมษา
และก็สงกรานต์นะ อืม ครับ
แม่
ครับ
แม่
ครับ
แม่
ครับ เอาแม่ถามว่าพ่อไปไหน
ห้า
พ่อไปไหน
ห้า ไป
<laughs>
เอามันสิมนได้ลูกนะมันสิมนได้นั่น
หิวข้าวยัง
อายุมา อายุไปไหนมา
อะไร
อายุไปไหนมา
ว่าอะไร
ไม่รู้ไม่ค่อยรู้เรื่องมัน
อายุไปไหนมา
เอารถไปใส่มาอะไรรถอะไร
ไม่ใช่
รถมอไซค์
ไม่ใช่
รถมอไซค์อยู่ในบ้าน เอารถมอไซค์มาเขาว่า
อายุไปไหนมา
รถมอไซค์ใครลูก ใครเอาให้
วัน
เขาเอาให้อ่ะรถมอเตอร์ไซค์ใครเอาให้ รถไถ อะไรบอกปู่ที่รถอะไรอะ
ใจจม
รถอะตอม อันนั้นรถใครอะมอเตอร์ไซค์อะ
นี่อะไร
รถไปใจ
ของใคร
เอาน้ำหัว
ของน้ำหนัวให้เหรอ
เอาน้ำหัวค่ะ
เนี่ยวิ่งได้เนี่ย
เหรอ วิ่งได้
เนี่ยเห็นไหม
โอ้โหเก่งมากเลยไปแล้ว ของน้ำหนัวให้ค่ะว่ะ
รถจับ
รถไฟฟ้าใช่ไหม รถไฟฟ้าน้ำเหนือใช่ไหม ของน้ำเหนือเหรอ ฮะ อันนั้นของใครอ่ะนั่นของใครอ่ะรถใครอ่ะ ไปแล้วนู้นนู้นนู้นข้างหลังน่ะ ไปแล้ว มันไปแล้วมันเบื่อมังกรเนี่ยรถใครอ่ะ รถใครอ่ะ เอามาดูดิของรถใคร
อายุอายุคุณ
รถใครอ่ะมาดูดิรถใคร
แบบนี้
เนี่ยเนี่ยของของใครเนี่ยของใคร
ของไออุ่น
เอาของไออุ่นเหรอเนี่ยโอ้โหของไออุ่น อันนี้อะอะ
ก็พี่ไออุ่น
เอาพี่ไออุ่นอันนี้ของใครอ่ะ
ของน้ำเหนือรถ
รถไฟฟ้าของน้ำเหนือ
รถไฟฟ้าน้ำเหนือ
ของรถไฟฟ้าน้ำเหนือ อันอัน
รถไฟฟ้าน้ำเหนือ
อันนี้รถใครอ่ะ
ตัวตัวน้ำ
รถน้ำของใคร
น้ำมังกร
ของน้ำมังกร เออ อันนี้ก็ของใคร อันนี้ของใคร เดี๋ยวนี้ยกขึ้นนี้มอเตอร์ไซค์ใครอ่ะ น่ะจับมาดูดิ หืม อืม น่า
มังกร
น่า ทุกวันปู่จะมาเล่น กับมังกรทุกวันทุกวัน อืมปู่กี่ปี ปู่
ฮะ
กี่ปีนะ
ใคร
ปู่น่ะกี่
อายุอ่ะ
เออ
แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ดอืมปู่แปดสิบเอ็ดแข็งแรง สบาย แข็งแรงกินข้าวกินข้าว แซ่บพร้อม กินข้าวอร่อยไหม
กินได้
กินได้อร่อย
ไก่
มาเล่นกับหลานน้อย
ไก่
อืมหลานกับปู่สีคนละคนละเรื่องเลย
ไก่ ไก่
อืมอ้าวซ้ำนี่ละพี่น้อง
ไก่
เออ
<laughs>
ไก่
อืม
ไก่
สวัสดีครับมังกรสวัสดีครับก่อนมังกร
ไก่
มาสวัสดีก่อน
เนาะ
มาสวัสดีกันเร็วสวัสดีกันพี่น้องเร็ว สวัสดีพี่น้องก่อน พูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย เดี๋ยวโดนมาสวัสดีก่อน สวัสดีครับ เออเวลาดูดูคลิปตัวเองบอกว่าไม่สวัสดีนะ
เออ อ่ะ
อ่ะเต้นดีดีที่ละลูกเต้นดีดี ฮะ
เยียบลุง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 
แกดิ ตุ๊กแกกัดตูด
ลูกเกด
ตุ๊กแกกัดตูดมังกร
มาน้ำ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  จับ
ฟักอะไรหน่อย
พักอะไร
ฟักอะไร
มันมัน
มันอะไร
อ่ะ
มันแก้ว
มัน
มันแก้ว
อมุน
กินไหม
กิน
กินจริงไหม
กินกิน
หืม
กินใช่ไหม
กินจริงนะ
เอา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  วุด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  วุด ยับ เอฟ บุญ
อยู่บ่เป็นเนาะไปเรื่อยๆ เสียงอะไรเหรอ
เยอะหมา
เสียงหมา
เสียงอะไร
เยอะหมา
เสียงหมาเหรอ ไม่ใช่เสียงหมามังกรเหรอ
ไม่ใช่หมามาก่อน
เหรอ มั่นใจเหรอไม่ใช่หมามังกร พ่อมังกรไปไหน หืม พ่อมังกรไปไหน
เนื้อ
ไม่รู้
อะไรนะ
พ่อมังกร
พ่อมังกรไปไหนนะ
ผมพ่อมังกร
พ่อมังกรไปไหน
ผมพ่อมังกร
โอ้ถามว่าพ่อมังกรไปไหน
ไป ผมพ่อมังกรไป
ไปไหน ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
อืม
เออนั่งเฉยๆก็นั่ง
จังก็ตัวจิก
ซ้ำนี่แหละพี่น้อง อะไรกลับบ้าน